ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอกไดวิ่งนะครับ วันนี้ ผมมีแว่นตา มานำเสนอพี่น้องนะครับ หลายๆ ครั้งที่เราไปยิงปลายิงใต้พุ่ม หรือว่าบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้นะครับ หรือว่าไปยิงในคลองใต้ต้นไม้อะไรเงี้ย เราใส่แว่นสีดำแล้วก็สีชา มันมองไม่เห็นมันมืดนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในร่มเนาะ ผมก็เจอปัญหานี้เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมเลย ค้นหา แว่นตาเลนส์ออโต้นะครับ เลนล์ออโต้แว่นโพลาไรซ์ตัดแสงเลนล์ออโต้นี่นะครับ มานำเสนอพี่น้อง แล้ววันนี้ผมจะมา test ให้พี่น้องได้ดูกันว่ามัน เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูรูปลักษณ์กันก่อน นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีกล่องแถมให้ด้วยพร้อมผ้าเช็ดเลนนะครับ แว่นตาก็จะเป็นแบบนี้ เลนสีใสๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือแว่นเลนล์ออโต้นะครับ สวยไหมครับ ผมว่ามันโอเคเลย ขามันก็จะเป็นสี หลายๆสีนะครับ อันนี้ผมเอามา ให้ดูมันจะเป็นลายพรางเนาะ มันจะมีหลายลายนะครับ ขานี่มันไม่เกี่ยวกันเนาะ ก็ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันครับ กับเรื่องขา บางที เราส่งไป ผมรีวิวแบบนี้ แต่ว่าเวลาส่งไปมันมีอีกลายนึงอย่างเงี้ย มันก็ไม่เป็นไรนะครับ มันจะ เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันต่างกันแค่ราคาเฉยๆ แต่ว่าตัวเลนเป็นเลนออโต้แล้วก็สามารถ มองเห็นใต้น้ำได้ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเลนตัดแสงเนาะ บางคน ถือไปเอาแว่นมันก็เป็นแว่นธรรมดานี่ ใส่แล้วมันไม่เห็นปลาเขาว่า บางทีหมายที่ท่านไปมันอาจจะไม่มีปลาก็ได้เนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่แว่นวิเศษนะ ใส่แล้วมันเห็นปลาอยู่ตรงนู้นตรงนี้มันไม่ใช่นะครับ มันคือแว่นตัดแสงสะท้อน จากท้องฟ้าออกเฉยๆนะครับ อย่างเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะเห็นท้องฟ้าสีขาวๆอยู่ใต้ท้องน้ำนะพอเราใส่อันนี้เข้าไปมันก็ตัดแสงสะท้อนออก มันจะมองเห็นวัตถุใต้น้ำได้ชัดเจนขึ้น ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง test เลนส์ออโต้ตัวนี้ให้ดู เลนล์ออโต้ มันดียังไง จะพูดให้ฟังนะครับ เลนล์ออโต้ตัวนี้มันดีตรงที่ว่า เมื่อเราอยู่ในที่ร่ม เลนตัวเนี้ยมันจะปรับให้มันเป็นสีใสๆแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องมันเห็นเป็นสีใสไหม มันจะเป็นสีใสๆแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะทำให้เรามองเห็นในที่มืดได้ดีกว่าที่เราใส่ ใส่เลนสีดำและก็เลนสีชานะครับ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราใส่ออก ไปในที่แจ้งนะครับ หรือว่ากลางแดดแจ่มๆนะครับ เลนตัวนี้จะปรับ ออโต้ให้มันเป็นสีดำเองอัตโนมัตินะครับเขาถึงเรียกว่าเลนออโต้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับมันมี ความพิเศษกว่าเลนทั่วไป นี่นะครับปัญหาที่เราไปนั่งพุ่มหรือว่าใต้ต้นไม้ ที่มืดๆแล้วมันมองไม่เห็นจบเลยครับใส่เลนตัวนี้เข้าไปจบเลยมาอันนี้เราจะมา test ให้ดูว่า เลนตัวนี้มันมองเห็นได้ ขนาดไหน เรามาลองดูกันนะครับ ดูก้อนหิน ใต้น้ำตรงนี้นะครับ ตามขอบๆที่เรามองเห็น อันนี้คือด้วยดูด้วยตาเปล่าของเรา เดี๋ยวผมจะเอาแว่น ตัดแสงเลนออโต้นี่ใส่เข้าไปนะครับ คราวนี้ มันจะเป็นยังไงพี่น้องมาดูกันนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเลนออโต้นะครับ นี่นะโพลาไรซ์นะฮะ สีใสๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับวันนี้มองด้วยตาเปล่า เอาแว่นใส่เข้าไปปึ๊บ นี่นะครับ เห็นวัตถุใต้น้ำก้อนหิน ได้ชัดเจนขึ้นไหมครับ มันจะตัดแสงสะท้อนสีขาวๆออกไป เอาแว่นออกปึ๊บ เห็นไหม มันก็จะ ขาวๆพวกเนี้ยสะท้อนท้องฟ้าจากข้างบนท้องฟ้านู่น เวลาเราเอาแว่นใส่เข้าไปเนี่ยเหมือนสายตาเรานั่นแหละ ใส่เข้าไปปุ๊บเห็นไหม มันก็จะเห็น ก้อนหิน ที่อยู่ความลึกประมาณสัก1 เมตรนะครับ ได้ชัดเจนขึ้นอันนี้ความลึก ที่เรามองเห็นนี่ก็ขึ้นอยู่กับน้ำนะครับไม่เกี่ยวกับว่าแว่นตัวนี้มองได้ลึกขึ้นอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวนะถ้าน้ำใสเราก็มองเห็นได้ลึก ถ้าน้ำขุ่นเราก็มองเห็นได้ไม่ลึกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เทสให้ดูเฉยๆว่ามัน ตัดแสง ได้ดีขนาดไหนนะครับ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะใสๆแต่ถ้าเราอยู่ในกลางแดดแดดแจ่มๆเนี้ยเลนตัวนี้มันก็จะปรับ ให้เป็นสีดำเข้มขึ้นนะครับ ส่วนใครที่สนใจ สามารถสั่งซื้อได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์โทรมาเลยครับ 0884597467 นะครับ บางทีอาจจะจดไม่ทันเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ใต้คลิปอีกทีนึง 0884597467 นะครับเบอร์นี้สามารถค้นหาด้วย เบอร์ในไลน์ก็ได้นะครับมันจะขึ้น ไลน์มาเลยว่าเอกไดวิ่งนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันในไลน์ก็ได้ สำหรับราคานะครับ เลนส์ออโต้ตัวนี้250 บาทครับรวมส่งนะครับ ค่าเก็บเงินปลายทางก็บวกอีก20 บาทนะครับ250 บาทก็จะได้อันนี้ด้วย พร้อมกล่องไปแบบนี้นะครับ ผ้าเช็ดเลน1อันนะครับ อันนี้ก็จะหมดปัญหาแล้วที่ว่าเราไปอยู่ในพุ่มแล้ว ใส่แว่นดูมันทำไมมืดจังเลยวะ <laughs> ใส่เข้าไปโอ้มองไม่เห็นอะไรเลยมืดกึ๊บอย่างเงี้ยอยู่ในร่มไม้อยู่ในคลองต้นไม้ พรึบๆเจอตัวนี้เข้าไปจบเลยครับจบปัญหาเลยโอเคใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้จัดไปครับพี่น้อง แก้ว ลักษณะหมายถ้าเราไปยิง ในคลอง ที่มืดๆมันจะมี ช่องแสงแบบ ที่มืดร่มเงาต้นไม้กับช่องแสงแดด ท้องฟ้าขาวๆแบบนี้ ถ้าเราใส่แว่นสีดำหรือว่าสีชา มันจะมืดเพราะว่ามันจะลักษณะอากาศ แล้วก็ ทำเลมันจะเป็นแบบนี้เนาะ มันก็จะทำให้มืดแล้วก็มองปลายากนะครับ เดี๋ยวจะเทสให้ดูว่ามันเป็นยังไง อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาแว่น สีชาตัวนี้เทสให้ดู ว่ามันมืดแค่ไหนนะครับ อันนี้อยู่ใน เห็นไหม แต่ว่า กล้องมันปรับ balance แสงมัน balance เนาะมันก็อาจจะเห็นได้ไม่ชัดเจน เห็นไหม ประมาณนี้ แต่สายตาคนจริงๆใส่เข้าไปเนี่ยมันจะมืดมาก เนี่ยมืดแล้วมันจะ ยิ่งเป็นสีดำนะมันจะมืดถ้าอยู่ในร่มถ้าอยู่กลางแจ้งนี่ต้องยกให้เขาสีดำกับสีชาเนี่ย อันนี้มาเทส ตัว ออโต้กัน ตัวออโต้นี่ พอเราอยู่ในร่มเห็นไหมสังเกตดูเลนส์มันจะใสปิ้วแบบนี้นะครับ มันจะเหมือนแว่นสายตา มันจะเป็นแว่นสีดำสีชานะครับมันจะเลนส์สีใสๆแบบนี้ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดู อันนี้ก็ใส่แว่นเข้าไป เห็นไหม มันจะสว่างกว่าไอตัวสีชาเยอะนะครับ อันนี้ เรายิงในพุ่มไม้เนาะ นั่งใต้พุ่มไม้ในคลองอะไรเงี้ย เนี่ยครับ ตัดแสงได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามัน สามารถปรับแสงออโต้ให้ได้เลนตัวนี้ถ้าอยู่กลางแจ้งก็จะมืดอยู่ในที่ร่มแบบนี้เลนก็จะใส จะสามารถมองเห็นได้ดีกว่าสีดำกับสีชานะครับ โอเค จัดไปครับพี่น้องอันนี้เทสให้ดู กัน จะๆเลยก็ เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับเลนออโต้ สำหรับผม ว่าถ้าซื้อเลนออโต้ไปจบ เลยไม่ต้องไปซื้อละสีชาสีดำอ่ะ เพราะว่าอันเนี้ยออกกลางแจ้งก็กลายเป็นสีดำ มันจะไม่ดำเท่ากับสีดำจริงๆแต่ว่ามันก็ยังปรับเลนจากสีใสๆตัวนี้ให้เป็นสีดำพอเรามาอยู่ในที่ร่มเลนมันก็จะปรับเป็นสีใส สามารถมองเห็นได้ดีในที่ร่มแบบนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับพี่น้องก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเลนออโต้ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับทั้งทาง LINE ทางเฟซแล้วก็เบอร์โทรนะครับ 0884597467 โทรมาเลย เลนออโต้ครับมีพร้อมส่งนะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับส่งเคอรี่ สั่งของวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ส่งของประมาณ 2-3 วัน ก็จะมีพนักงานเคอรี่โทรไปหาท่านก่อนที่จะส่งของนะครับ โอเคเก็บเงินปลายทางบวกอีก20 บาทกลายเป็น270นะครับ สำหรับเลนออโต้ตัวนี้นะฮะ ขานี่มันจะมีหลายลายนะไม่ต้องไปซีเรียสมันสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับวันนี้ก็ไม่ได้มายิงปลาให้ดูหรอกมา test ดู แว่นให้ดูเฉยๆเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ เลนออโต้ มันจะมีขาลายลายหลายๆลายแบบนี้นะครับ อันนี้ก็อย่าไปซีเรียสมันครับเรื่องขามัน เห็นไหม แต่ว่ามันเป็นเลนออโต้เหมือนกันหมดนั่นนะครับถ้าส่งไปแล้วใครอ้าวผมสั่งลายนี้มันคือได้ลายนี้ อย่าไปซีเรียสมันครับพี่น้อง เพราะว่า ขามันเฉยๆเนาะแต่ที่จริงมันก็เป็นเลนออโต้คือกัน จัดไปครับ แจ๋ว